มีใครอยู่อบตไหมอยู่ตรงคลองหนองหลวงเนี่ยวัดพริกอะ อยู่ฝั่งวัดพริกอะ
เนี่ยของกตกาว
ผมไม่ได้อยู่นะแล้วผมอยู่จุดเกิดเหตุตอนเนี้ย
มีปัญหามันขึ้น
เนี่ยยก ขา ยกขาแล้วก็ ยกขาแล้วก็เอาลอยที่ตีนนะ
ใช่
ปล่อยพี่ปล่อย
อันนั้นใครเบล
ชุดของทาโพกำลังมา
ฮะ
ชุดทาโพเอ้ยเมืองใหม่นะมา เมืองใหม่
มาแล้วเดี๋ยวพี่ตั้มมา พี่ตั้ม
ช่วยพี่ก็หน่อย
แล้วถ้าถูกเตรียมรับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะขาดไม่เป็นไร
ตามไป หนึ่ง หนึ่งเฮ้ยเตรียมคนเตรียมรับ
ใครรับเอามาพี่นี่
เอา
มาพี่นี่
หนึ่ง จับขาก่อน จับ
โอ้จับขาโอ้จับขา
ข้างนู้นให้ดูไอ้โอ๊ตด้วยเด้อเอา save คนด้วย
ซ้อนมาซ้อนไปซ้อนไปทางซ้อนไปโอ๊ตซ้อนไป
ไปไปไปนะครับไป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 เลยไป
อย่าไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเช็คก่อน โอ้
หมอมาแล้ว
เนี่ยคนนี้
กว้าง
ตะกาวอยู่ไหน
อ้วนแกถือตะกาวมาอยู่ไหน
เอาเขาถือมาให้นู่นนะนู่นนะอยู่ตรงนู้น
เอาไปเอาบอร์ด
เอาผ้าแดงๆอยู่สกาอยู่สกา
เดี๋ยวมาเอาไม้เอาไม้ให้ไม้
ขึ้นใหญ่ ให้อยากถึงมันเป็นงูอะไรปะ
โอ้เดี๋ยวมันจะโดนอันนี้ เดี๋ยวมันจะโดนหนักกว่าเดิม เดี๋ยวพอนั่งทุกคนวิ่งวุ่นเดี๋ยวมันจะ หนักกว่าเดิม
ปล่อยมันหน่อยปล่อยมัน
เข้าเลย
เลยอ่ะกลิ่นนะ กลิ่นขึ้นลึกเลย
แอม แอมเอ้ยแอม
โอ้ แอม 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 แอมเอ้ย
แอม
แอม
เฮ้ย แอม
แอม เจ้าที่เจ้าทางไอ้บาดไอ้หลานจะให้เป็นอันละเป็นไป ขอให้ดี
3 ดึง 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 ดึง
ด้านซ้ายครับข้ามน้ำ
ขาดเหรอ เขาติดข้างล่างนะ
มองไม่เห็นว่ะ
ท่อเขายันตัวอยู่อ่ะ
มันมองไม่เห็นมันติดยังไง
เปิดมันชึ่งครับเลยพี่ไอตัวเครื่องอ่ะทับ
พี่มามีตะกาวมีมาสองอันนะ
ตะกาว
หน่อยได้ไหม
ว่า
เหตุเกิดที่หมู่12ลองจังหน่อยได้ไหมพี่ ช่วยหน่อยครับ ไม่มีใครอยากให้เกิด
คนเต็มที่หมดแล้ว เพราะว่าขึ้นมาเราก็จับนี้มัน
ไม่ได้
ครับ
ไม่เป็นไรพี่ ครับครับไม่ผมเข้าใจ
มายื่นมาครับ
อึบเลย
ดึงไปนู่น
เดี๋ยวแอม แอม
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 มางี้ครับเป็นมางี้
เดี๋ยวเลย
ใจเย็นค่ะใจเย็น
แอม
แอม
แอมหมู่บ้านแล้วลูกแอมเดี๋ยว
เดี๋ยว
แอม เฮ้ย
แอม
ไอแอม
อยู่ใกล้ๆรถ
พี่มามีตะกาวมีมาสองอันนะ
ไม่เป็นไรพี่ ครับครับไม่ผมเข้าใจเต็มที่แล้วครับ
พี่จง
มันเป็นพื้นที่อับอากาศด้วยต้องใช้เชือกเนาะของผู้ประสบ
ขึ้นมาแล้วก็ต่างคนต้องออกมานะ
มันไปแล้ว
ผ่านอยู่คู่ดีก็เล็กนี่ก็วิ่งเหนื่อยจะแรกไปมันเหนื่อยไง
ไปแล้ว
บีบ
โดดข้ามเลย
ฮะ มีดิ ไอ้คน
แอมแอมเอ้ย
ทำไมใส่แล้วมันก็
แอม
หมดอากาศ
มาเร็ว
แอมมาเนอะมา แอม แอมเอ้ย
ลงไปมันบ่อไม่ลึกอะไร
อันนี้ก็ยังไม่เห็นยังเห็นคนอยู่ไม่ลึกเท่าไหร่
แอมเอ้ย
วันนี้รู้ตอนกี่โมงอะพี่
รู้ประมาณ
ก็ไม่รู้มันมาสองคน
ประมาณ3 โมง
มันมากี่คนวะ
รู้กี่โมงก็รู้มายังไม่ขาดใจเลยคนล่าง
เขามากันสองคนล่วงไปแล้วก็โตลูกเขามาเลยมั้งลงไปช่วย แต่ก็หมดแล้ว
นั่นหมายความว่าเขาเพิ่งมากันเมื่อเช้า
ก็
คือว่าเรายังเห็นว่าลูก
สองคนนี้เป็นอะไรกันคะ
พ่อกับลูก
ใครลงไปก่อนคะ
ลงพรวดไปเลย
พอรู้ไหมวันนี้เขาตั้งใจจะลงไปทำอะไรกัน
ไปขัดสินพวกขัดสินพวกอัจฉริบีอะไรนี่เนี่ย
อ๋อ
สินส่วนมากก็ลงไปบีสิน
นั่นลูกน่าจะลงมาช่วย
แต่ลูกลงไปช่วยมันก็ล่วงลงไปนะ
ขนจะลงไปช่วยก็หมดแรงเลยบังเอิญเขาเชือกมัดไว้ก็ดึงขึ้นได้คนโต
พี่คนเสื้อส้มมานะพี่ชายนะ
พี่ชายคนอ้วน
คนที่ลงไปช่วยโดยไม่ได้มัดอะไรเลยอะ
พี่บ่อนี้มันเป็นลักษณะยังไงอะคะ
เขาแนมไปคู่สองอันใช้ดึงน้ำอันนึง คือเขาเจาะใหม่แต่เจาะในวงอันเก่ามันก็ยังอยู่ พอยังอยู่ปุ๊บทีเนี้ยเวลาน้ำขึ้นอ่ะ เขาว่าแก๊สมันเขาจะดันขึ้นอีรูนั้น รูที่ไม่ได้ใช้ครับ
ก็คือบอกรูบ่อเก่า
ใช่
แล้ววันนี้เขาลงไปตั้งใจไปทำอะไรพี่พอรู้ไหม
ไม่รู้ผมก็เพิ่งมากันครับ
แล้วคิดว่ามันไอ้แก๊สนี่มันมีแก๊สแน่นอน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
แล้วปกติคือชาวบ้านแถวนี้ก็ลงแบบนี้กันตลอด
แล้วเมื่อปีที่แล้วที่บ้านผมก็เป็นลักษณะอย่างนี้คือเจาะแหนมไว้สองอันใช้อันเดียว บ่อแค่7 วงก็ลงไปก็เสียชีวิตเหมือนกัน
สาเหตุก็น่าจะเกิดจากแก๊สที่มันอัดขึ้นมาเป็นเพราะน้ำขึ้นเหรอคะ
ส่วนใหญ่เขาก็สันนิษฐานว่าแก๊สน้ำขึ้นพอน้ำขึ้นมาก็ดันแก๊สขึ้นมา